โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่Sakamotodays Weekly นี่เป็นตอนที่ 234 นะครับ ที่เราอ่านแล้วพูดได้คำเดียวว่า
โม
โม้หวานนะอันนี้รายการ Sakamoto Days นะไม่ใช่รายการโม้หวานนะ
ยังไงยังไง
แม่งเอ้ย
แต่แม่งโม้อะ
เออ
แต่แม่งโม้เกินว่ะ
แต่แม่งโม้เกินไปว่ะ โอเค เออ <laughs> เราจะเริ่มเล่ายังไงดี <laughs> ไม่รู้อ่ะ
อืม
ขอเล่าอย่างนี้กัน ขอเล่าอย่างนี้กันว่า
มันว่าจริงๆตอนนี้สั้นนะ
เออ ตอนนี้เนี่ยไม่มีเนื้อหาแทบไม่มีเลย
เอามันสั้นนะมันสั้น
เรียกว่าในเรื่องที่มันดำเนินการต่อไปมันมีแค่นิดเดียวเองมั้งมันมีแค่แบบ เซบะเห็นว่า แก๊งเนี่ยสู้ไม่ได้ใช่ไหมถ้างั้นก็ส่งมาฟูยุกับโทรามารุไปช่วยดีกว่า ไปเตือนคุณซากะนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเซบะหาทางถ่วงเวลาเอง ซึ่ง <laughs> แม่งเอ้ย ผมขอนับดิ ผมขอนับดิว่ามันกี่หน้า น่าจะประมาณ ถ้าไม่รวมชี้หน้าบทนี้ประมาณ3หน้าได้นะ <laughs> ไอห้องนิรภัยที่แรงมนุษย์ไม่สามารถทำอะไรได้มาเนี่ยแม่งถ่วงเวลาได้มัน3หน้าได้มั้ง โอ้โห
เออ แล้วก็ทำไมคนพี่มันดูชิลจังเลยแล้วก็พังประตูแล้วก็
<laughs>
ซวยแล้ว
เออ อย่าไปพูดประโยคนี้นะครับ เวลา เรียกว่าทำตามแผนอะไรได้ อย่าไปพูดอะไรให้มากมายครับอย่าไปบอกสรรพคุณอย่าไปโม้ว่าโอ้ยห้องนี้เนี่ย <laughs> ทำอะไรไปก็เปล่าประโยชน์ แรงมนุษย์อ่ะไม่มีทางทำอะไรมันได้หรอก นั่นแหละมันจะเป็นช่องให้อีกฝ่ายได้โม้นะ
ไม่จริงครับ
<laughs> เฮ้อ ผมไม่รู้จะพูดอะไรวะผมไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆวะ
ก็นั่นแหละจริงๆตอนมันสั้นนะถ้าจะพูดกันแหละแบบมันก็ หนีไปหนีไปมาฟุยุแล้วก็คุมให้ว้า แล้วก็ต้องใช้ช่องไอซีต้องใช้ห้องไอซียูที่เตรียมให้คุณสมาโกสกามาโต้แล้วสินะ
อืม
แล้วก็ขังไว้แล้วก็ บอกว่า ห้องนี้น่ะแรงมนุษย์ไม่สามารถทำลายห้องนี้ได้หรอกแรงมนุษย์กันเหรอบ้องแล้วห้องก็แตกแล้วบอกว่าเฮ้ยการที่เตรียมห้องไอซียูมาที่นี่อะแปลว่าสกามาโต้อยู่ที่นี่สินะจบ
อ๋อเออใช่ใช่ไอตัวคนพี่มันจะรู้ตัวนี่หว่า บางทีมันก็ เกินไปนิดนึงอ่ะ <laughs> นอกจากมึงจะเก่งแล้ว มึงจะมี character แล้วมึงยังฉลาดอีกแบบเฮ้ยเฮ้ย บางที
โอเคแต่อันนี้ to be fair มันก็ไม่ได้ดูยากขนาดนั้นก็เข้าใจได้
ก็จริงก็จริง แต่นั่นแหละมันก็นะ มันดูแบบวันนี้พี่มาคนเดียวพี่จะเก็บหมดเลยเหรอ ไม่รู้อ่ะผมแบบ <laughs> มันเขินอ่ะ ไม่เขินเหรอพูดตรงๆผมเขินนะ มันแบบ คำว่าเก่งตัวใหญ่เท่าบ้านแล้วเนี่ย
เขินอยู่
เอ้ยผมอยากรู้อันนี้เป็น
หรือว่าจริงๆแล้วพวกนี้มัน skill ต่ำ
ไอ้พวกนี้เหรอไอ้พวกนี้มัน tier ต่ำเกินไปอ่ะ
อืม
ก็เป็นไปได้ผมเลยอยากถามอยู่ว่าถ้าสมมติแบบสมมติเปลี่ยนบทบาทเป็นไม่ใช่ตัวคนพี่เอาเป็นแบบโอซารากิเงี้ยเอาเป็นแบบเป็นโอซารากิที่สามารถพังห้องมาได้เราจะรู้สึกขัดใจไหม
ก็อาจจะไม่เท่านี้
อืม นั่นสิเพราะมันอวยมาตลอดเนอะมันอวยมาตั้งแต่แรกๆแล้วว่า โอซารากิมัน เออ
ให้ผมว่า
มันปูมาเรื่องพลังกายอยู่แล้วอะ
มันแบบ มันน่า มันน่าหงุดหงิดตรงที่ว่ามันเป็นห้องที่ขนาดคนอย่างเซบะพูดว่าไม่มีทางทำลายได้แล้วมันทำลายได้ไง
เออเออ
มันดูแบบทั้งเสียเครดิตตัวเซบะไปด้วยอะ
เออใช่ไหมมันแบบ เฮ้ยถ้าเซบะพูดอะมันก็ไม่น่าจะเป็นห้องกะหลัวกะหลัวหรอกมั้ง
เออแล้วก็หักหน้าเราในสามหน้าต่อมาว่า
จริง
มันกระหลัวจ้า
ผมนี่แบบ <laughs> ใจผมแป้วตั้งแต่มันแบบสแกนอินฟราเรดแล้วแบบเห็นว่า ทำไมตัวคนพี่มันถึง สงบเสงี่ยมจังเลยล่ะ โอเคโอเค มันมึงโดนคุกแล้วทั้งนั้นนะ
<laughs> ก็นั่นแหละครับ
ก็ นะครับก็
เดาต่อไปดีกว่า
โอเคได้ตัดเข้าตอนต่อไปดีกว่า แป๊บนึงขอคอมเมนต์ตัวชี้หน้านิดนึงมันก็จะเห็นเป็นปมของไอ้สองตัวพี่น้องคนนี้แหละว่า มันมีปมกันอะตัวน้องก็เหมือนพยายามจะอวดเก่งส่วนคนพี่มันก็ไม่ได้อยากมีเรื่องหรอกแต่ว่าน้องมันเปรี้ยวตีนไงก็เลยต้องเก่งเข้าไว้เพื่อที่จะแบบปกป้องน้องได้อะไรประมาณนี้มั้ง
เอ๊ะคุ้นๆจังเลยชื่ออะไรนะอะไรอะไรคีคีกับอะไรทาโร่ทาโร่นะ
ชิบหายตัวเลยนะ <laughs> เรื่องอะไรนะ
เอ้ยเอ้ยโอเคเรื่องดาบพิฆาตอสูร
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออใช่ใช่ใช่เหมือนเลย
กลับชาติมาเกิดแล้วเหรอเร็วจัง
เออ โอ้หน้าคล้ายๆนะหน้าตอบๆคล้ายๆกันเลย
นั่นแหละครับก็เอาจริงอ่ะ
โอเค
ก็ ก็แหละครับก็รู้สึกว่าไอ้ปมพี่น้องของสองคนนี้ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันก็คือพี่มันดูยอมน้องมากเกินไปผมว่ามันน่าจะมีฉากพี่ตะบะแตกหรือเปล่า
อืม ก็ต้องดูว่ามันจะเล่นในเวไหนนะอาจจะแบบว่า เออ มีคนไปทำอะไรตัวคนน้องแล้วตัวพี่มันสติหลุดอะไรเงี้ยนั่นก็เวนึงหรือไม่ก็ อาจจะใช้น้องเป็นจุดอ่อนแล้วก็ค่อยใช้ในการปราบไอ้ตัวพี่ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ดูเป็นกิมมิคก็ดูเล่นได้หลายท่านะครับโอเคถ้างั้นเรามาทำนายตอนต่อไปดีกว่าเก้นว่าก่อนเลยเก้นคิดว่าไงบ้าง
ตอนต่อไปเหรอ
อืม
ผมว่าต้องมีออเดอร์ผมมาช่วยแหละ
เออ
เพราะแบบเขาน่าจะส่งสัญญาณไปบอกแก๊งอื่นปะว่าแก๊งพวกไอ้โอ้นางโมก็ยังไม่ได้เฉลยว่ามันสู้กันมาจากปีแล้วโอเค
เออ
ยังไม่ได้ส่งสัญญาณไปบอกไอ้พวกนั้นเลยว่า เออ อาจจะส่งสัญญาณไปบอกพวกนั้นอะว่าแบบโอเคเจอกันที่ JCC นะอาจจะมีใครมาถึงก่อนก็ได้เช่นคนยุซึมระอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม
มาช่วย ไหนๆก็ลูกชายก็อยู่อ่ะเอออาจจะ heading up มาก่อนหรือเปล่า
เป็นไปได้เป็นไปได้ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าตอนหน้าเนี่ย เออน่าจะมีเรียกว่าไงดี ลืมชื่อ อามาเนะกับไอตัวคาจิอะโผล่มาถ่วงเวลาแป๊บหนึ่ง น่าจะโผล่มาสู้ๆสู้ๆตอนหน้าแต่สู้ไม่ได้หรอกแต่แบบโผล่มาถ่วงเวลา แล้วก็ค่อยปิดตอนด้วยแบบออเดอร์สักคนโผล่มา ก็ลุ้นเอาครับว่าจะเป็นใครระหว่างลุงยุซึมุระหรือว่า ตัว คินดากะ ผมแอบเชียร์นะเพราะว่าแบบหมายถึงว่า มันบอกว่าให้มาฟูยุวิ่งไปเตือนพวก ซากาโมโต้ใช่ป่ะก็ถ้าแบบเตือนแล้ว ตัวคินดากะก็อาจจะแบบ รีบวิ่งมารับหน้าไอ้นี่ก่อนก็ได้อะไรอย่างนั้น
อืม คิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้น
อืม ใช่ใช่เพราะว่าถ้าดูจากเรื่องของพลังเรื่องความเหมาะสมเรื่องของสเกล <laughs> ตัวละครที่น่าจะสู้ไอ้หมอนี่ได้เนี่ยมันก็คงไม่พ้นแบบต้องเป็นตัวเก่าๆระดับออเดอร์ล่ะ เนอะ
จริงครับ
เนอะไม่เห็นภาพแล้วว่าจะทำอะไรได้ผมแอบอยากเชียร์ให้คาจิมันสู้ได้แหละแต่มันก็ คงไม่ได้
เออแต่อย่างน้อยแบบ อาจจะเป็นไฟต์สุดท้ายของไอ้พวกจิ๋วพวกนี้นะน่าจะทำให้มันมีออร่ามากกว่านี้หน่อยหรือว่าพวกจิ๋วไปรุมชี้นะเหรอมันก็ยังดูถูกพวกจิ๋วเกินไปอ่ะ
นั่นสิ แต่ตัวอะไรอะตัวมาฟุยุกับตัวโทรามารุมันโดนเบี่ยงออกไปแล้วไง คราวนี้มันก็ต้องมาอยู่ที่ว่า บทบาทจะให้ใครให้อามาเนะกับ คาจิไหม แล้วบทบาทมาฟุยุกับโทรามารุนี่คือหมดเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าสี่คนมารุมชี้นะเนี่ยอาจจะเกินไปหน่อยผมว่าถ้าเป็นประมาณแบบ อ่ะสองคนพอทน ถ้าเป็นคนหนึงจะดีมากถ้าแบบหนึ่งหนึ่งกับชีนะจะดีมากเลย
อืม
ก็
หนึ่งหนึ่งกับชีนะจะใครล่ะทีเนี้ยโทรามารุ
เออแต่โทรามารุมันดูสงบปากสงบคำไปนิดนึงอ่ะในช่วงเนี้ย ถ้าคนมีปมก็น่าจะเซฟน่าจะไอ้นี่มั้งมาฟูยุมั้ง ถ้าจะให้หนึ่งหนึ่งนะถ้าผมเชียร์ผมอยากเชียร์ให้เป็นมาฟูยุนะ อืม
มาคุยุ
แต่มาฟูยุมันก็ <laughs> เออมันก็มีประเด็นก็จริงอะแต่มันเป็นกระสอบทรายคุณช่วงเนี้ย
เอาจริงคือมันก็ไม่ได้เก่งขนาดหรือเปล่ามันแพ้ชินที่ผมพูดไปวีก่อนนู่นอ่ะมันแพ้ชินช่วง
เออ ต้นเลยช่วงที่เปิด
เครื่องบินด้วยซ้ำอ่ะ
เออช่วงเปิดเครื่องบินมา
เออ
ฟาร์มมาก็สู้ซาลากิเออมันก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็แพ้ราบคาบอะ
มันยังดูแบบเออถ้าเกิดเลสเซว่าไอคนพี่นี่พลังหรือไม่ก็แบบไอน้องคนนี้ประมาณแบบ70%ออเดอร์เนี่ยก็ไม่น่าไหวอ่ะ
เออใช่ไหมขนาดตอนนั้นมาฟูยุเสพม้าน่ะยัง <laughs> ยังสู้ไม่ได้เลย
อืม
เออก็ ถ้าผมถ้าเชียร์ที่สุดผมเชียร์ให้มาฟูยุกับโทรามารุมาลุมไอ้นี่แล้วกันมาลุมชีนะอะถึงแม้มันจะดูไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่แต่ ก็ยังพอทนอ่ะก็ยังดีอ่ะ
ก็นั่นแหละครับ
ครับส่วนคนพี่ก็
<chuckles> อ่ะให้ออเดอร์สักคน
เออรอแล้วกันนะว่าใครจะมา อืม
ไอเดีย
ไม่รู้เลยอ่ะ
ก็ต้องคิดถึงเหมือนเราปะ
ได้ยศซึมระก็ได้หรือคุณกินากะก็ได้ โหแต่ผมจะเขียนให้มันแบบออกมาดีๆยังไงให้แบบมันดูดีว่าผมนึกไม่ออกเลย
ก็ตอนเดียวจบไงชิว
ชิวๆเลย โอเค
ๆจะได้เคลียร์ใจกับพ่อด้วยคู่นี้ยังไม่เคลียร์กันอีกใช่ปะ
ใช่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 โอ้ยวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าพ่อตัวเองรอด แต่วันนี้น่าจะนึกเออเอ้ยหรือรู้แล้ววะเพราะมันก็เฮียแกก็โผล่มาตอนนั้นแล้วนี่
ยังไม่ตาย
โผล่มาตอนที่แหกคุกอะ
อาจจะรู้แล้วแต่ยังไม่เคลียร์กันหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เพราะใจยังคิดว่าพ่อซวยแม่อยู่
ก็จริงก็จริงอาจจะเป็นอย่างนั้นก็โผล่มาช่วยลูกชายไปเลยอะถ้างั้นก็ให้อามานี้มันมาเปิดมา
แต่วันนี้บอกไม่ไหวแล้วเว้ยจะจบเรื่องแล้วกูยังสู้ได้สองไฟต์อยู่เลยในเรื่องอ่ะ
เออไม่ไหว <laughs> ได้โชว์นะได้บอกว่าเป็นแบบเป็นคนมีศักยภาพเป็นคนมี potential แต่ว่าไม่มีไฟดีๆเลย
เนี่ย potential man อีกแล้วตั้งแต่เอเมเมงูมิอะ potential man แหละ
เออเป็น potential man อีกแล้วแม่งเอ้ย ตอนนั้นก็เห็นไปไทยด้วยแต่ก็ไม่มีบทอีก
เนี่ยครับ potential man
นะนั่นแหละนะครับ โอเคตอนนี้เรามีประเด็นอะไรอีกไหมฮะ
โอ้ประเด็นเรื่องวันพีซครับผม
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวถ้าวันพีชเราคัดเราไปนั่ง <laughs> ทำวันพีชอีกคลิปไหม
อ๋อ
เดี๋ยวทำปกไว
อ๋อ นี่คอมเมนต์บอกว่าเชียร์อากิระปะทะชินะเออจริง
ๆอืม
แบบนึกว่าจะมาช่วยไอชินะบอกว่าจริงๆเรามีกำลังเสริมมาด้วยนะ อะไรงั้นแต่จริงๆแล้วเป็น อากิระที่หักหลัง
เออ ถ้าเป็นงั้นก็ดีอะ โอ้แต่ไม่ <laughs> กำลังเสริมถ้าจะพูดเปิดตอนนี้ผมว่าน่าก็จะก็นิดนึงอ่ะก็แบบว่าเอ๊ะเหรอ อืม
นั่นแหละครับ
ไหนนะ
ก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าแล้วไอ้พวก
คุณนี่
junior นี่มันจะได้เล่นไหมเนี่ย
<laughs> จะมีบทอะไรบ้างใช่ไหม
อืม
โอ้มันยากเลยว่ะ เพราะว่าโอ้โหขนาดตอนแรกเราก็นึกว่าไอ้นี่ใช่ไหมตอนที่จำได้ปะตอนที่มันโผล่มาช่วงแรกสุดอะไอ้สองพี่น้องคนเนี้ยแล้วก็แบบ ไอ้แก๊งเด็กๆต้องมีฉากต้องมีซีนแล้วมันก็คงเป็นแค่เปิดไฟแล้วก็ให้พวกเด็กๆได้มีบทบาทบ้างอะไรอย่างงี้ ถุยชีวิตนะครับ สู้ไม่ได้
แต่จริงๆแล้ว
โดนกระทืบ เพราะนั้นก็ ก็ <laughs> จะมีช่องตรงไหนให้เด็กเหล่านี้ได้เฉิดฉายอีกวะ มันเหลือปะมันเหลือตัว
ไม่น่ามีนะครับบ๊ายบายเจอกั
เจอกัน
น มีเจอกันภาค spin-off
เจอกัน Sakamoto Days Next Generation นี่เหรอ
วันวันที่74ก็อย่างนี้แหละ
โอ้ย นะ
เป็นสังกันไปอะ
<sighs> เป็นอย่างนั้นไป โอเค มีคุณ
วันนี้แล้วกันก็เอาจริงผิดหวังอะเซ็งอะแม่งเขียนเก่งเกินอะ
จริงคือเก่งขนาดนี้ผมไม่มีปัญหาหรอกแต่ผมแบบ เรียกว่าไงดีวิธีการเล่าเรื่องของตอนนี้มันแบบ มันมีแค่ไอ้ตัวนี้เก่งแล้วมันทำได้ทุกอย่างอ่ะมันจะเหมือนผลักให้สิ้นหวังแต่มันสิ้นหวังเกินอ่ะ <laughs> มันไม่มีอะไรที่ทำได้เลยจริงๆเหรอมันงัดมาทุกไม้แล้วมันก็ยังไอ้ตัวนี้มันก็ดูจัดการได้อย่างง่ายดายสุดๆอะไรเงี้ย มันเราเซ็งขนาดแบบขอ <laughs> ใน live stream เนี่ยก่อนอัดคลิปนี้แบบเฮ้ยผมขอไปอ่านวันพีซล้างตาแป๊บนึง
อืม
ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริงๆ โอเคถ้างั้นก็ ประมาณนี้ไหม
จริงครับ
ประมาณนี้ น่าจะมีประเด็นกันประมาณนี้ เจนมีอะไรเติมอีกไหม
อันนี้ไม่ใช่ ได้
อะไรนะ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อโอเคครับงั้นถ้างั้นสำหรับ
ไม่มีไม่มี
ตัว record ของตอนนี้ตอนที่234นะครับหวังว่าตอนหน้าจะ <laughs> หวังว่าตอนหน้าจะเลิกโม้ได้แล้วนะผมขอร้องเลย อย่างน้อยๆเอาตัวอะไรมาแบบ
เอาได้
มาหยุดมันบ้างอะมาแบบมาแค่แบบว่าเฮ้ย พอแล้ว <laughs> ต่อไปมึงสู้กับกูนะอะไรเงี้ยแบบพอให้รู้สึกดีขึ้นบ้างอะอันนี้มันเกินไปนิดนึง
อืม เออแบบเลิกรังแกพวกเด็กน้อยแล้วน่ะ
อะไรอย่างนั้นอะอะไรอย่างนั้นอะ โอเคถ้างั้นสำหรับ
นั่นแหละครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวผม หยุด record ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าหากว่าสนใจมานั่งพูดคุยกันก็เล็งๆไว้ช่วงวันอาทิตย์ 4 ทุ่มนะฮะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วก็ กดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะครับกด <laughs> สมัครสมาชิกไว้เพื่อดูย้อนหลังก็ได้นะเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้พวกเรา โอเคถ้างั้นก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ได้เลยครับ